ໃຫຍ່ອີ່ຫຼີໃດ
ມັນຕາຍ
ປ່ອຍໄດ້ປາຂາວນີ້.
ປາຄໍໃຫຍ່
ປາໃຫຍ່ ປາໃຫຍ່.
ອຶບ
ໄປ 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 ຊິຕົກແລ້ວ.
<laughs> ສະບາຍດີ ທັກທາຍສະບາຍດີຍາມເຊົ້າໆນະທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ກະຕາມຕິດວິຖີຊີວິດສອງສາວເນາະ ຫຼັງຈາກຍ່າງມາແຕ່ບ້ານມາຢາມຕອນຢາມລີນະທຸກຄົນ. ບໍ່ຮູ້ຊິໄດ້ຫຼືບໍ່ເນາະ. ນີ້ກຳລັງຊິຢາມທຸກຄົນ. ນີ້ ເຮັດ ເຮັດ ແພ້ບໍ່? ເຮັດ ເຮັດ ອຶບ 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 ອຶບ.
ลั่ນລົງແດ່.
ມັນບໍ່ແພ້ ອ້າວ ທູດໄດ້ປາເຂັງປາຊິວ.
ແນວໃສ່ກໍບໍ່ໄດ້ເອົາມາ ເຮັດເລີຍ ສະເລົາລົງ.
ໄດ້ ປາຂາວ ປາຂາວ ມາເລີຍ.
ໂອ້ຍ ມັນເອາະໄດ້ແມ່ ນີ້ເອົາກະເປົານີ້.
ປາກະຍາ ບັກໃຫຍ່ນີ້ຊ່ຳນີ້.
ມາ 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 ໂອ້ຍ
ມັນເອາະໄດ້ໃສ່ກະເປົານັ້ນ ໄອ້ວົງ.
ຮະ?
ມັນເຕັມໄດ້ໃສ່ກະເປົານັ້ນ.
ເປັນກະສອບພີ່ນ້ອງ. ໄປ
ກະເປົາ
ຈຳຈະດີນະ ແບບ
ມັນລູກມາແຂ່ງບັກຫຼາຍໜຶ່ງ.
ເອົາໄປຈອມ ເຕັມເລີຍ ໃຈ ມັນເຕັມ ຈຳຈະມັນເຕັມມາ ມັນເຕັມ.
ໂອ້ຍ ຊ່ຳນີ້ກໍໄດ້ເລີຍຄ່ະ.
ກໍເອົາ ລ້າງກ່ອນໄດ້ຢູ່ ມັນບໍ່ໄດ້ປອດ
ເບິ່ງ ເບິ່ງ ເບິ່ງນະ ແມ່ເອີຍ.
ຕາຍໄປ ໄປໄດ້ນະ ແມ່ບໍ່ໄດ້ຄາບບໍ່? ມັນບໍ່ແພ້ເລີຍແມ່.
อ๋อทุกคน
ลงมาแม่ลงมา
แล้ว
มันจะเล่าพืชที่อะไรนะ
เราขึ้นอะไรเราไปเลย
ลงมาแม่ลงได้
โอ้เจ้าป่า
เราแล้วก็แจ้ง
ป่าเชื่อมคนโอ้โห
เฮ้ย
ปีนแล้วขนาดนั้น เป็นยังไงมาแล้ว
มีตัวงูน่ะ
ปีนปีนปีนไปครับ ตึกเลย เออ ครับ มากเลย
ว่าเฮ้ยว่า
โอ้โหรับได้ ปลาเขาใหญ่เลย เอาอีกก็มานี่
ฮุบเลยไม่ฮุบเลยไม่มันออกนะ
แล้ว โอ้ ไป
เดี๋ยวปลาคอนะน่ะ
ไหน
เดี๋ยวในแยงนะ ในหันเลย มันไม่ได้รู้ว่าจะอันนั้นอีโพน่ะ ตอนแล้วน่ะ เพชรโพสได้เพชรในหันน่ะ แยงนะโพสให้มันลอยลงผู มันคลองในไม้หัน
คลองไม้นั่นละ
นะฮะเลยดึงขึ้นนี่
นั่นตัวนั้นมันคลองเลย
มันไปพี่ไร
เออมันไปพี่มันไปพี่มันไปตามน้ำนี่เออย่าน โอ้ทุก คน
เพาะนี่บ่เพาะลงเลย
เพราะลองรถบนนี่น่ะ
จับขึ้นมาเลยทุกคนเนาะสาวเพชรสาวแพมโอ้ยมาลายได้นิยมกินแล้ววันนี้ทุกคน
พ่อตั้งตายหรือเปล่า
อันนี้บ่อ้า ไงอีหลีได
มันตายเลย
โหมันบ่นี่น่ะ
มาลงเพาะคุณบ่แพ้บ่นี่นะ
เออเนาะเนาะไปไป
มาลูกเพาะคุณ
มันก็ไปแล้วปลาข้อน่ะ
โอ้ยทอดแล้วนะเป็นยังไง
เขาเห็นยิงสลิงมันยังสูง
อันนี้มิปลากระเล็บปลากระเล็บ
แตงลูก
ปล่อยปล่อย
ตายแล้วเกลอมมาเลย บ่มีชีตแล้ว
โอ้
โอ้ยตายแล้วบ่ ตายเลย
จับยัง
ตายแล้ว ปล่อยได้ปลาขาวนี่ แต่
ตายแล้วน่ะ
มาไปแม่เบ้อสิบ้านปลาแข่งนี่
เอาไปเอา ยืนยืนยืน
ใช่ใช่
สาวแพมได้ปลา
ปลาใหญ่ปลาใหญ่
ได้จับปลาข้อใหญ่เนาะ
ลูกปลาแข่งนั่นน่ะ อันไหม ปลาข้อนี่นะ
ไหน
นี่นี่
อะไรพอข้อนะพี่พอข้อผม
เพราะว่าสิปล่อยกุ้งนี่
มันละบ่
เอากินเลย
นี่ใช่กุ้งน่ะ
ได้ที่พอข้อนะ
โอ้ยงู เอาเลยบ่เบเย็นน่ะ
โอ้ปลาให้ครับนะเอาแม่
ใช้ มันน่าจะใช้เนี่ย
เฮ้ยชิบะนี่
เก็ตมันแล้วอันเร็ว
เบิ้งตะกี้ไปลอกป้า
ไปไปเบิ้ง ทิมมึงลงหน่อยมึงลุก
โยนมันก็ตายเลย ปลาขาวด้วยค่ะ
แม่
นี่ตายแล้วฮะเบิดเลย
ที่เอาลงเบิ้งดูอ่ะ ลงเบิ้งใส่สลิงนี่นะใส่
เอาเลยแม่มันพูดเลยไม่ติดตอกแล้ว
โอ้ยชาวแพทย์ที่ยังไงคุบกบใหญ่
ลุกมาแม่เอ้ย
คุบกบใหญ่เลยชาวแพทย์คุบกบใหญ่เป็นอะไรละฮะ บ่
เบิ้งดูนะ
ปลาใหญ่ลิปีนี้นะแม่
ปลาคานเลยละมัน ขึ้นมันหา อ้อเองมันเนาะมันบ่ขึ้นแล้วก็ย่า
ตาย
ปลาหันปลาแล้วปลาคาชวิงนั่น ปลากระแลบโอ้ตัวใหญ่เนาะปลาไปได้ไปนี่เนาะโอ้โอ้โห มันก็
ไปที่อ่ะ ไปที่กะ แกแลบนะ
บ่นี่นะบ่
อ่ะ
ฮุบขี้เยอะแล้วมันตายมาแล้วพ่อ
มันตายไปเลยแบบพ่อปลาเข่งนาปังละลายนึง โอ้ไปช้างมันข่าวฉลานอยู่ โอ้ยมันตายไปเลยใด
ปลาเลี้ยงลูกจังเนาะ
มาปลาเข่งนะ
ตัวใหญ่นี่เนาะ
บ่มีลูกปลาดุกเนาะ
งานนี้สาวแพมมีห้ามีเฮพี่น้อง สาวเพชรพร้อมเนาะพลาดล้มตรึงตรังลงมาได้ คุบกบ
ลูกปลาดุกกินน้อง
ผมบ่ได้ถึงช้ำ นี่แหละการหาอยู่หากินของสาวแพมสาวเพชรทุกคน อยู่บนนอกคอกหน้ายามตอนพ่อเนาะอ๋อดีใจเห็นได้ปลาเขาใหญ่ โหแช่วหนึ่งทุกคนเลย
อาทีนี้ก็มาเลยจ้าแพม
เนี่ยมีทั้งเย็นทั้งปลาไหลเนาะ นี่
ทุบชนิดละทอดลงหนองพู นั่นเลยได้
มันตายแล้วไปกันแรกนี่นะ
ขึ้นมา
บ่ได้เอามกบ่นะ
มีแต่ลูกปลาเข่ง
ฮะ
บ่ได้เอามกบ่
เยอะมาจากกินปลาดุย่านี่เจ้าเป็นไง อ่ะครับจะมีมันทอดไม่ไหว
มันตายมาเลยเฮ็ดได้เอาลงนองคือเก่านี่ ให้เป็ดให้ไก่บ่ดีกว่าบ่แม่ นะ
ป้าปีนี้เชลชุดยอดปลาเข่งนะช่ำจิคิดเบส
เนี่ยตัวนั้นที่มัน ก็ตัวขึ้นได้จะลูกปลาเก่งทอดลงหนองมาเลยว่ะ มันยังพันได้ตายเลย
อันนี้ก็นี่ก็เป็นลูกปลาเข่งทั้งหมด
ทอดนองทอดเป็ดให้ไก่บ่ดีกว่าบ่เฮาว่า
เจอตัว
นี่แหละหาอยู่หากินทุกคนเนาะโอ้ย มาแต่บ้านก็ได้มายามมื้อนี้ฝนตกแห้งเนาะ เมื่อคืนนะฝนตกแห้งเมื่อคืนเนาะตอนนี้กำลังตกอยู่ สาวเพชรสาวแพมมากยามตอนยามลี่ป้อได้ปากเขาใหญ่ดีใจว่าซั่นพี่น้อง ทุกคนเนาะ บ่คิดบ่ฝันเนาะ ได้ปลาเขาใหญ่ได้จับปลาเขาใหญ่จนเสด็จเสดิงดีใจเนาะ สุดๆเลย
ปลาเขาใหญ่ที่ ก็จะปลาเขาใหญ่พันกลางต้องเอาปลาลงไปใส่บน ตานี่ก็ได้อยู่ มีปลา
อันดุยามนะขี้เยอะบ่เข้า
มันออกมาแต่หนองพอดีเนาะช่ำนี้นะ
น้องเก้าเขาแล้ว
น้องเขารู้แหละใหญ่แหละเนาะป้าทับทองนิ้วแหละ
พลาดเต็ม
โอ้ยลงบนระว่างสลาดได้ลง
อันนี้เป็นการทำมาหากินเนาะของชาวบ้านเขตชนบทนะชาวผู้ไทยเฮาทุกคน เฮ็ดให้พอได้อยู่ได้กินเนาะนี่แหละพี่น้อง
เชื่อขวดก็ชอบไปดงบางทีนะ
นี่อะไร
<laughs> ชาวเพชรพระราชลมมันนี่พี่น้องเอ้ย
ล้มเจ็บบ่คือ
ก้นจับเอากุบกบใหญ่เนาะ หมานเนาะนี่เนาะ ได้ปูได้ปลา
ไหนล่ะ
นั่นน่ะยาเต้านี่
ลองดู ลองดูชิมไหมลูก
แท้ที่มองได้
ชิมไหมสิกัน
มันสิกินบัดนี้ก็
ชิมลง
ตัวแต่มันบ่ตายเขา เจ้าจะอัน
ปล่อย
มาลงป้อยนะดึกลงป้อยเลยทุกคน วุบเข้าชวีงนี่ เอาไปเฮอเป็ดเฮอไก่พ้นมันตายมาแล้วฉลาย
มาที่จะลิงนะไปให้ใกล้
นั่นน่ะ ตายแล้วนี่นะ
เขาท้องเขาที คือดึกลงนะ มันตายแล้วจักแพม แพท
ยัง
ยังบ่ ตัวใหญ่ได้ใช่นะปลาขมนนะ
ก็จริง ใช่ ตายแล้ว
มันจะปล่อยป่าแหละ
มันล้มอยู่บ่
ไม่เลย
ตัวลายก็เป็นปลาน้อยเนาะที่ มันเลอะยะนะทุกคนเอาไปให้เป็ดให้ไก่ เอาไปให้ไก่ให้เป็ดนะกำลังกินอยู่พอดีแล้วนะ
ปีนี้ละลายรีบปลาเข่งนั่นน่ะ
ลึกเนาะ
น่ะน่ะน่ะ
ทำนี่ก็กินแล้วเบ็ดนะ
ป่านลูกก็ตอนน้อยได้ถ้าผมไปเชื่อบ่ กบก็มีได้
ใช้บ่ได้แล้วน้ำลายเลย ไม่ใช่ได้เนาะ
กบก็บ่ได้เนาะ ป้าหลายลีปลาเข่งปีนี้นะ
นะ คงได้ตัวเดียว ใจเข้าบ้านเรา
ปอ เตอ
ไปแล้วนะ
บ้านได้มาใช้นี่นะชูเบิ่งกู
ฮะ มันไปทุกหมดเลย ลง โอ้ หลายคาดเลย แล้วก็มาอันนั้น ร้านหก ปลาเข็งน้อย โอ้ เป็นแทน อ่ะ ทอดได้ ทอดดูได้ ทอดได้ ทอดเป็น มันนะ ระบายได้ มันขายแยกกัน
ปลายังไง ปลาตัวใหญ่
ปลาเข็ง ปลาเข็ง ปลาขาว ปลาขาวนั่น
หมานขนาดทุกคน สาวๆ เขายามต้อนยามดีเนาะ โอ้ หมานเลยทุกคน เป็นวิถีชาวบ้านเนาะ พ่อสาวแพมนี่เอ็ดไว้ตั้งแต่พู้น ตอนยามฤดูแล้งพู้น ตอนเนาะ ถ้ามันบ่ไปนี่ได้กิน พอได้กินทุกคน ยังอยู่
แค่มึงเล่นด้วยกันนะ
ปลาเข็งหลาย
ไม่ก็ต้อง
ปล่อยบ่
บ่